สวัสดีครับ สวัสดีครับ โค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์นะครับ วันนี้ พามาดูที่สวยๆที่งามๆนะฮะที่ตรงนี้นะครับก็คือ ซอย ร่มเกล้าครับร่มเกล้าร่มเกล้า25/2ครับ ร่มเกล้า25/2นะฮะ เนี่ยก็คือนู่นนะครับปากซอยนะครับ เราเข้ามาประมาณ 300 เมตรนะครับ ที่ของเราอยู่แปลงไหนครับที่แปลงนี้ครับ นี่แปลงนี้แปลงนี้ครับ แปลงนี้นะฮะ ก็ ถนน 6 เมตรนะครับ นี่ด้านข้างเรานี่เป็นแวร์เฮาส์ใหญ่เลยนี่แวร์เฮาส์ใหญ่นะฮะที่แวร์เฮาส์สุดซอยเนี่ยเป็นแวร์เฮาส์ใหญ่นะครับ แล้วเป็นบ้านคนด้วยนะครับ แล้วก็ที่ของเราก็อยู่ ตรงนี้ฮะ นี่ให้ดูตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้เป็นหลักนะครับ นี่ที่นะ394 ตารางวาครับ394 ตารางวานะครับ เนี่ยนะอ้าวท่านใดที่ทำแวร์เฮาส์หรือโกดังสินค้าอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะฮะตรงนี้สวยมากครับ ตรงนี้สวยสวยจริง ๆ ครับ เนี่ยตรงนี้นะฮะเข้ามาเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าด้านข้างนะครับ ด้านข้างเรานะครับ เป็นแวร์เฮาส์ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เสาไฟฟ้าแรงสูงด้วยนะฮะเหมาะมากครับนี่เสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับ เสาไฟฟ้าแรงสูงนะฮะ วันนั้นก็มีคนถามว่า จาก แวร์เฮาส์ใหญ่ๆนะมาประมาณ กี่เสาไฟฟ้าครับ นับ1 2 3นะครับ แล้วก็อยู่ระหว่างกึ่ง3นะครับ3เสาไฟฟ้ามาอยู่ตรงกลางนี่แหละครับนี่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 ตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้นะฮะ นี่ครับ394 ตารางวานะครับ ตอนนี้เราก็ขายในราคาที่ จับต้องได้เลยครับ จับต้องได้ครับเพียง 25,000 25,000นะครับ25,000นะครับ นี่ก็เป็น เส้นทางที่เข้าซอยมานะครับ เข้าซอยมาประมาณนะ300 เมตรครับ300 เมตรนะฮะ300 เมตรนั่นก็คือแวร์เฮาส์นะฮะที่ของเราครับ นี่อยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวท่านจะงงนะฮะว่าเอ๊ะผมเดินไปไกลมากนะฮะเนี่ยนับเสาไฟฟ้าเลยครับ1 2 3ครับ ตัวที่3ครับ นี่กึ่งๆนะฮะทางนู้นก็ตัวที่4นะฮะอ่ะ ให้ดูนะครับที่ตรงนี้นะครับ ถนนเป็นสาธารณะนะครับ ถนนเป็นสาธารณะนะครับ ถนน 6 เมตรนะครับ ที่อ้าวท่านใดที่สนใจที่ตรงนี้นะครับ โทรมาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ข้อมูลนะฮะ จากโค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์นะครับ ผมฝากข้อมูลเอาไว้นะครับ สวัสดีครับ